เอาเลยลูก
โอ้ เก่งเลย
แป้งอะไรจ๊ะ
เอาอันนี้ครับเอาอันนี้กับอันนี้ครับ
เอาเนื้อเอามันปนกัน
ได้หมดครับ
ได้หมดเนาะอันนี้มันเนื้อ
ครับ
ชอบหน่อไม้เยอะไหมลูก
ครับหน่อไม้ได้หมดครับเอาเยอะๆก็ได้ครับ
เนาะ เออ
อร่อยครับ
ไม้มันอร่อย
อืม
ตกลงวันเกิดวันไหนกันแน่ ฉันอวยพรไปเมื่อวานแล้ว
อันนี้ถุงครับ
จ้ะ ข้าวเอาไหม
ไม่เอาครับเอาแค่นี้ครับ แหมมีตาชั่งนะ
<laughs> ไม่ลำเอียงไง
ครับ
เสมอ นอกจากเราเติมน้ำแถมไปอะไรเงี้ยนะ70 บาทลูก ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
จ้า
ขอบคุณครับ